Μου έξω στο πάρκο όταν ήμουν στο σπουργίτι και έφυγε κάθισε απέναντι μας. Χωρίς να εκνευριστώ, κράτησα στοργή για το αθώο μου αγοράκι.
เพราะ ผมเอง ต้องยอมรับว่าในรอบสิบปีมาเนี้ย การส่งเสริมและพัฒนา โรงเรียนเอกชนเนี่ย อาจจะ ไม่เสมอภาค กับโรงเรียน ของรัฐ สิ่งที่ เป็นเรื่อง ค่อนข้างจะ เป็นปัญหาและอุปสรรคที่สุดก็คือ เรามีวาทกรรม พอวาทกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นผลร้าย ต่อการศึกษาพอสมควร เรามี โรงเรียนตาดีกา เรามีโรงเรียนประถม แต่จะพบว่า เด็กในสามจังหวัดสตูลอาจจะไม่ไม่ถึงที่อยู่สตูลอาจจะไม่เท่าไหร่นะ เด็กในสามจังหวัดที่เป็นพี่น้องมุสลิมเนี่ย ห้าวันต้องไปเรียนโรงเรียนประถม อีกสองวันต้องไปเรียนโรงเรียนตาดีกา เรายังมีสถาบันปอเนาะ วันนี้ที่อันตรายที่สุดคือ รัฐเนี่ยยังปิดกั้น ปรากฏว่าคนจบปอเนาะบ้านเราเนี่ย ไม่สามารถไปเรียนที่ไหนได้เลย ยกเว้นแต่ไปอียิปต์ เดี๋ยวจะผมประมาณปลายปลายเดือนจะไปที่อียิปต์เพราะเรากำลังไปสร้างหอพักให้ลูกหลานเราที่ไปอยู่ที่อียิปต์ประมาณ สองพัน กว่าคนเนี่ย พอจบมาเนี่ยปรากฏว่าอียิปต์เนี่ย รับแม้ว่าคนจบสถาบันปอเนาะไปเรียนต่ออียิปต์ได้แต่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีมหาวิทยาลัยเลย ช่วยกันคิดนะ คนที่เรียนศาสนาอย่างเดียวน่าจะมีมหาวิทยาลัย ทางอิสลามศึกษาขึ้นมาแต่บนพื้นฐานของ การศึกษาปรากฏว่าการสนับสนุนก็ยังน้อยกว่าโรงเรียน เกี่ยวกับโรงเรียนของรัฐ แต่ทั้งที่อันนี้คือเป็นผลร้ายกับเด็กแทนที่จะเอาเด็กมาเป็นศูนย์กลางเราเอาวาทกรรมนี้ออก ผมคิดว่าถ้าเรามาร่วมมือกันเนี่ย อาจจะทำให้การศึกษาไปได้ไกลกว่านี้ที่เสียงของท่าน สุรินทร์พิศสุวรรณขาดไป ท่านสุรินทร์ท่านบอกท่านเกิดที่ปอเนาะนะโตที่ปอเนาะ แต่งงานที่ปอเนาะ ท่านก็เป็นเลขาธิการอาเซียนได้ แล้วผมยังไม่รู้ว่าคนที่เรียนเตรียมอุดมเนี่ยเรียนโรงเรียนใหญ่ๆสวนกุหลาบเนี่ย จะได้เป็นเลขาอาเซียนอีกห้าสิบปีข้างหน้าหรือเปล่าครับ ผม วันนี้ได้มาพบกับ หลายท่านเนี่ยผมเชื่อมั่นว่ามีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์มากมายแต่เพียงไม่มีโอกาสนะ ตอนนี้ผมต้องฝากโอกาสไว้กับท่าน ผมก็ให้โอกาสท่านท่านก็ให้โอกาสผมได้ทำนะท่านมีข้อเสนอแนะท่านอยากทำอะไรท่านมาบอกผม ผมพร้อมที่จะทำให้ท่าน แล้วก็ ผมยังเชื่อว่าการแก้ปัญหาพื้นที่ต้องใช้คนรู้ดีเท่านั้น ไม่ควรจะใช้คนหวังดี คนหวังก็ขอเปิด งานโครงการอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทางสันติวิธีอิสลาม ของโรงเรียนเอกชนในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ณ บัดนี้ครับขอขอบคุณมากครับ